ท่านชัยศรี สวัสดีครับเลขานายกเป็นผู้บริหารหรือไม่ครับ เลขานายกเป็นผู้บริหารหรือไม่ ประเด็นที่ท่านถามก็คือ แล้วแต่กฎหมาย ถ้ากฎหมายสว เขาถือว่าเป็นผู้บริหาร แต่ถ้ากฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่ถือว่าเป็นผู้บริหาร ประเด็นก็คือว่าถ้าจะถามว่า นะครับ ไม่มีวุฒิ จะมาสมัครนายกได้ไหมใช่ไหมท่านจะถามอย่างนี้ใช่ไหม ประเด็นนี้ เท่าที่ผมทราบข่าวกฎหมายเขาจะแก้แล้ว แก้ยังไงครับตอนนี้กฎหมายผ่านสสแล้วกำลังไปอยู่ที่วุฒิสภา เขาแก้ยังไง เขาจะแก้ตัดออกเลย คุณสมบัติของ คนที่จะสมัครนายกต้องมีวุฒิม.ปลายอย่างเงี้ย จะไม่มีคำว่าหรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตัดออกเลย เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการตีความของศาลสองศาล นะครับ เขาจะตัดออกวุฒิก็คือวุฒิอย่างเดียว อันนี้คือข่าวนะ ผมเห็นข่าว ที่เขาเวลาข่าวเขาไม่ได้เขียนรายละเอียดไงเขาก็เขียนพอที่จะอ่าน ได้ใจความแต่ผมไม่ได้เห็นตัวร่างพรบที่ผ่านสภา ได้ยินได้เห็นแค่ข่าว ดังนั้นประเด็นนี้มันก็จะไม่มีปัญหาในการตีความต่อไป นะครับเพราะไม่ได้เอามาใช้ในการสมัคร ถ้ากฎหมายแก้ตามที่ผมกล่าวมานะครับ แต่ส่วนจะแก้ทันสมัครครั้งนี้หรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งนะต้องลุ้นกันนะครับ ท่านสุนัยอุดมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอถามประเด็นที่สงสัยกันอบต.ยกฐานะเป็นเทศบาลใหม่ที่จะถึงนี้เดิมรองนายกอบต.สมัยนี้สมัยหน้าเป็นรองนายกเทศมนตรีได้ไหมครับจบแค่ม.6 ไม่เคยเป็นสมาชิก ก่อนเลยครับ นี่แหละคือปัญหา <laughs> นี่ก็คือปัญหาก็คือว่า ปัญหาเรื่อง การตีความว่า รองนายกเป็นผู้บริหารหรือไม่ ถ้าตีความตาม ศาลฎีกาในคดีสว ถือว่าเป็นผู้บริหาร นะครับก็สามารถ มาแต่งตั้งเป็นรองนายกเทศมนตรีหรือสมัครนายกเทศมนตรีได้ แต่ถ้าตีความตามศาล อุทธรณ์ รองนายกไม่ใช่ผู้บริหาร มันก็จะสมัครไม่ได้หรือแต่งตั้งเป็นรองนายกไม่ได้ อันนี้คือเป็นปัญหาแล้วกฎหมายที่กำลังแก้อยู่เนี่ย ไม่รู้จะออกทัน เลือกตั้งครั้งนี้ไหม ถ้าออกทัน นะครับที่เขาแก้ตัด เคยเป็นสมาชิกท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นออกเอาเฉพาะวุฒิอย่างเดียวเนี่ย ถ้าทันนะ ท่านก็จะแต่งตั้งเป็นรองนายกไม่ได้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีไม่ได้ แต่ถ้ากฎหมายออกไม่ทันเนี่ย ถ้าจะมาสมัครนายกเนี่ย ก็นี่แหละ ผมก็ยังไม่ฟันธงนะ แต่แนว เหมือนแนวสำนักงานเนี่ย ให้รับสมัครไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดไปโต้แย้งกันในลงในศาลก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปสู้กันในภายภาคหน้า เพราะมันมีแนววินิจฉัยที่ไม่ตรงกัน ก็นำเรียนท่านให้เห็นแง่มุม นะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้ากฎหมายออกไม่ทันแล้ว มีคนลักษณะที่ท่านถามเนี่ย ไปสมัคร เกิดมีการร้องคัดค้านกันคือปลัดรับสมัครมาแล้วเกิดมีคนร้องคัดค้านว่าเฮ้ยไม่ได้ นะครับมันไม่ใช่ผู้บริหารขาดคุณสมบัติมันก็เข้าสู่กระบวนการไอ้อย่างเนี้ยมันจะถึงที่สุด ครั้งต่อไปก็สามารถที่จะ อธิบายได้ว่า เพราะเรื่องมันมีเข้ามาสู่กระบวนการ นะครับคน ที่สมัคร เขาก็จะอ้างศาลฎีกา ถือว่าเป็นผู้บริหารใช่ไหม คนที่เขาคัดค้านเขาจะเอาศาลอุทธรณ์มาอ้างว่านี่ไงศาลอุทธรณ์คดีเลือกตั้งท้องถิ่น คุณไม่ใช่ผู้บริหาร ก็ตอนนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ กกต.แล้วก็ศาลอุทธรณ์อีกรอบหนึ่งจะเอายังไง นะครับถ้ามีคดีเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับใครจะเป็นคนแรกที่จะคดีนี้เกิดขึ้นก็มาลองดูกัน นะครับ คำถามต่อมากับท่านสุรพันธ์พุทธตานครับ อยากถามอาจารย์ครับกับผมเคยมีคดี เสพยาเสพติด ถูกกักขังประมาณ45วัน รายงานตัวกับ ความศูนย์ควบคุมประพฤติ จนบริสุทธิ์ ตัวเองจนครบกำหนดสามารถสมัครสอบต.ได้ไหมครับได้ครับ นะครับถ้า ข้อหาเสพ นะครับถ้าข้อหาเสพสมัครได้ครับ แม้จะถูกกักขังมันไม่ใช่โทษจำคุก นะครับไม่ใช่โทษจำคุก ถ้าเป็นโทษจำคุกเนี่ย ต้องพ้นโทษมาแล้ว5ปีถึงจะสมัครได้ สำหรับคดีเสพนะครับแต่อันนี้เป็นโทษกักขัง45วัน ก็ สมัครได้นะครับ คำถามของท่านนะครับผู้ใหญ่และผู้ช่วยช่วยหาเสียงผิดกฎหมายไหมครับไม่ได้ครับ ต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ ถ้าเกิดไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ก็อาจติดคุกติดตาราง อาศัยตำแหน่งหน้าที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงมีโอกาสติดคุกติดตารางดีไม่ดีผู้สมัครก็โดนใบดำใบแดงไปด้วยนะครับฉะนั้น ผู้ใหญ่กับผู้ช่วยวางตัวเป็นกลางนะครับ ตามด้วยท่านสุรพลสารพันธ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์เสียงชัดเจนดีครับขอสอบถามกรณีเราเอาป้ายหาเสียงเก่ามาขึ้น เราจะคิดค่าใช้จ่ายยังไงครับขอบคุณครับ ก็ประเมินค่าใช้จ่ายณเวลาที่เราเอามาขึ้น นะครับมันเป็นค่า มันมีมูลค่ากี่บาท นะครับ ประเมินเอาเลยท่านก็คิดเอาเลย ถ้าในท้องถิ่นเราก็คิดว่าประมาณเท่าไหร่ นะครับก็ท่านก็คิดเป็นค่าใช้จ่ายมันอาจจะไม่มีใบเสร็จมีอะไรแล้วแต่ท่านเอามาใช้ท่านก็คิดมูลค่าป้ายนี้ประมาณ100 บาท200ก็แล้วแต่ท่านประเมินเองเลย นะครับก็คิดเป็นค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงที่ท่านประเมินว่า อันนี้มันผ่านมาแล้ว4 ปีตอนนี้มันน่าจะราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเอามาใช้ก็คิดเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแม้จะเป็นของเก่าแล้วเอามาใช้ในการหาเสียงก็ให้คิดเป็นค่าใช้จ่ายคิดยังไงก็คิดตามความ คิดของท่านก็ประเมินเองได้เลยนะครับว่าประมาณกี่บาทนะครับ ท่านสุภชัยสร้อยสูงเนินครับ ช่วงนี้ ยกกาดสูงมากครับระวังทุกด้านกฎระเบียบค่อนข้างเยอะครับถูกต้องครับ นะครับก็ต้องมาฟังรายการของเราด้วย เอาไปปรับใช้ด้วยนะครับถ้าจะได้เกิดความมั่นใจ แต่ท่านก็ต้องขยันหาเสียง นะครับวางกาดสูงอย่างเดียวแต่หาไม่ออกไปหาเสียงเลย <laughs> คะแนนก็ไม่มานะคะแนนก็ไม่มา ฉะนั้นมันมีวิธีการหลากหลายนะครับที่จะได้คะแนนมาไม่จำเป็นต้องผิดกฎหมายก็ได้ แค่เดินผ่านกันแล้วก็ยิ้มทักทายกันมันก็ถือว่าเป็นการหาเสียงไปในตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าใครท่าใหญ่โอ้โหไม่พูดไม่คุยกับชาวบ้านเลยเนี่ย นะครับอันนี้ มันก็ ความนิยมมันก็หายไปแล้วนะ เราแค่ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายเป็นกันเอง นะครับน้อยๆคนในหมู่บ้านเขาก็ชอบมันก็ชอบนะครับมาเนี่ย ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละใครแต่ละคนนะ อย่างนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากมาฟังรายการของเราแล้วก็กาดสูงแต่ว่ากาดสูงนี่ก็ต้องหาเสียงนะครับเข้าถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับท่านสุภชัย